ฝนสั่งลาต้อนรับหน้าหนาว ฝนไปหนาวมาส่งท้ายฝนแรง สี่สิบสาม จังหวัดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดตะภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook วันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคมในช่วงเย็น เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับหวยที่เพิ่งออกไปใครถูกหวยรวยเบอร์ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามฝนสั่งลาต้อนรับหน้าหนาวพื้นที่เสี่ยงฝน สี่สิบสาม จังหวัดรวมถึงแนวโน้มที่จะมีอากาศหนาวเย็นเข้ามาหลังกลางเดือนนี้เป็นต้นไปรวมถึงการพัดแทรกเข้ามาของลมตะวันออกที่นำไม่ได้ของหย่อมความกดอากาศต่ำให้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ไทยหรือไม่เดี๋ยวเราจะมารับชมกันนะครับ ในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุที่เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในด้านของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะไม่สามารถอยู่ได้นานเนื่องจากจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมมาทำลายโครงสร้างของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะในช่วงนี้จะเป็นช่วงของแนวร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วนะครับประเทศไทยทางตอนบนก็จะมีแต่เริ่มที่จะมีอากาศหนาวเย็นเข้ามาแล้วนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปลมที่จะเริ่มพัดแน่ทิศแล้วในด้านของฝนที่จะเข้ามาก็เริ่มที่จะยากหน่อยแล้วนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนยกเว้นในช่วงที่บริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงก็จะมีฝนแทรกฝนแซมเข้ามาได้บ้างนะครับคาดว่าน่าจะหลายช่วงอยู่ในปีนี้เพราะเข้าสู่สภาวะของลานีญาดังนั้นฝนพัดแทรกพัดแซมเข้ามาก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับกว่าในทุกๆปีที่ผ่านมาแต่นะครับในด้านของการเปลี่ยนทิศทางของลมอย่างชัดเจนก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับโดยเฉพาะหลัง ยี่สิบ ตุลาคมที่จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเริ่มแน่ทิศนะครับฝนจะเริ่มลดน้อยลงทั้งภาคเหนือภาคอีสานอากาศจะเริ่มเย็นลงดังนั้นนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดแรงและจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ในช่วงที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมคาดว่าจะทำลายโครงสร้างของพายุให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและสลายตัวนะครับดังนั้นต้องติดตามกันต่อนะครับในด้านของการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการเพราะสัญญาณของการเข้าสู่ฤดูหนาวเริ่มชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลัง ยี่สิบ ตุลาคมโดยเฉพาะนะครับปลายเดือนนี้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึง สามสิบ ตุลาคมแต่ในช่วงนี้ก็จะมีฝนพัดแทรกพัดแซมเข้ามาบ้างนะครับเพราะเป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาว นอกจากจะมีฝนเข้ามาแล้วนะครับความรุนแรงสภาพอากาศทั้งลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าก็อาจจะเกิดขึ้นบางพื้นที่ซึ่งยังคงต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้นะครับแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับในวันนี้ สิบหก ตุลาคมจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา นครศรีธรรมราช พัทลุง สุราษฎร์ธานี กระบี่ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และสมุทรปราการนะครับ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักเข้ามา ส่วนแนวโน้มฝนในวันนี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอยู่นะครับในช่วงนี้ ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ จนถึง สิบหก ตุลาคมในวันนี้เป็นวันสุดท้าย วันท้ายๆสุดแบบนี้ก็จะลดลงกว่าในช่วงของวันแรกๆนะครับ ฝนลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยฝนในวันนี้จะเน้นฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ภาคเหนือฝั่งตะวันตกก็ยังคงมีอยู่นะครับ และทางตอนล่างของภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา โดยนะครับ จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย ทะเลอ่าวไทย ทะเลอันดามัน ทำให้มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางพื้นที่ ระวังฝนตกสะสมที่ตกเอาไว้แล้วนะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดมวลน้ำสะสมนะครับ เป็นชนวนเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกในช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะการขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์ในช่วงนี้นะครับ หลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีน้ำท่วมขัง รวมถึงการใส่เสื้อกันฝนสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับ พกร่มสำหรับการเดินเท้าในช่วงนี้นะครับ เฝ้าระวังกันด้วย เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดฝนในคืนนี้กันนะครับ จะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาสิบหก ตุลาคมฝนในบริเวณพื้นที่ อุตรดิตถ์ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร แม่สอด ศูนย์จุดเก้า ทองผาภูมิ หนึ่งจุดเจ็ด ห้วยกระเจา เก้า ไทรโยค สองจุดสี่ กาญจนบุรี หกจุดสี่ ราชบุรี หนึ่งจุดแปด ฉะเชิงเทรา หนึ่งจุดสอง ชลบุรี หนึ่งจุดสอง พัทยา สามจุดสอง ระยอง สอง โนนดินแดง สองจุดสี่ ตาพระยา สี่จุดหก ขุขันธ์ สี่จุดสาม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหก ตุลาคม เลย สามจุดแปด เวียงจันทน์ เจ็ด อุดรธานี สี่จุดเจ็ด พิษณุโลก หนึ่งจุดสอง นครสวรรค์ สามจุดสี่ วิเชียรบุรี หนึ่งจุดสาม กรุงเทพมหานคร เจ็ดจุดสาม ฉะเชิงเทรา เก้าจุดหนึ่ง ปราจีนบุรี ห้าจุดห้า สระแก้ว สองจุดสี่ คลองตะกราว สองจุดสี่ คลองหาด สามจุดแปด เที่ยงคืน สิบเจ็ด ตุลาคม เชียงใหม่ หกจุดห้า สอยดาว สองจุดหก ชัยปราการ หนึ่งจุดสอง พาน หนึ่งจุดหนึ่ง นครศรีธรรมราช หกจุดห้า ชะอวด หนึ่งจุดห้า พัทลุง สามจุดสี่ สามนาฬิกาสิบเจ็ด ตุลาคม ฝนในบริเวณพื้นที่นครราชสีมา ห้าจุดห้า บำเหน็จนรงค์ สามจุดแปด คอนบุรี ห้าจุดเจ็ด นางรอง หก โนนดินแดง สิบจุดสาม ตาพระยา ห้า สระแก้ว สามจุดสาม คลองตะกราว สี่จุดห้า ฉะเชิงเทรา สองจุดห้า ชลบุรี สองจุดสอง พัทยา สองจุดสาม ระยอง สามจุดสาม ประจวบคีรีขันธ์ เจ็ดจุดสี่ ทับสแก สี่จุดสาม บางสะพานน้อย หกจุดหก ชุมพร ห้าจุดหนึ่ง หลังสวน ห้าจุดห้า ท่าชนะ สามจุดหนึ่ง หกนาฬิกาสิบเจ็ดตุลาคม ฝนในบริเวณพื้นที่ระยอง หนึ่งจุดเจ็ด สวนผึ้ง สามจุดหก หัวหิน ห้าจุดสาม ประจวบคีรีขันธ์ ห้าจุดสอง ทับสแก สี่จุดสอง บางสะพานน้อย เจ็ดจุดสี่ ชุมพร หกจุดห้า หลังสวน ห้า เกาะสอง สองจุดหนึ่ง ท่าชนะ หก สุราษฎร์ธานี สี่ ขนอม เจ็ด นครศรีธรรมราช สามจุดแปด ชะอวด สองจุดสาม พัทลุง หนึ่งจุดสี่ เก้านาฬิกาสิบเจ็ดตุลาคม สวนผึ้ง หก หัวหิน ห้าจุดแปด ประจวบคีรีขันธ์ สี่จุดสอง บางสะพานน้อย สี่ สุราษฎร์ธานี สามจุดสอง นครศรีธรรมราช สองจุดสาม และหาดใหญ่ สามจุดหก ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบ ส่วนมากพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ